วันนี้จะคุยเรื่อง พื้นฐาน ทางธรรมะง่ายๆที่ทำให้ชีวิตรุ่งเรืองนะคะ มี 1 ศีล 5 2 พรหมวิหาร 4 3 อิทธิบาท 4 นะคะ ข้อ 1 ก็คือ เราเว้นจากการฆ่าสัตว์รวมทั้งทำร้ายผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่น รวมทั้งจิตใจดีไหมคะ ข้อนี้เนาะเขาบอกว่าปาณาติปาตาก็คือ เว้นจากการฆ่าสัตว์ในส่วนนี้เราอยากจะประทุษร้ายด้วยนะ งั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่เราทำร้ายจิตใจเขาก็ไม่ดีเช่นพูดไม่เพราะหรือว่าไปว่าไปด่า เนาะคนเหนือเขาเรียกเล่าขวัญหรือนินทานะคะ เวลาเราชี้คนอื่น1นิ้วเนี่ยมันจะเข้าหาเรากี่นิ้วคะชี้อย่างเงี้ยเข้าหาเรา4นิ้วเนาะนิ้วโป้งก็ไปข้างบน ว่าให้เขาเนี่ยเข้าหาตัวเรามากกว่าที่ชี้คนอื่นเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมโนกรรมใช่ไหมคะ คิดก็ไม่ได้พูดคิด มโนกรรมวจีกรรมนะคะกายกรรมนี่คือไปทำร้ายร่างกายเขาไปฆ่าเขาหรือว่าประทุษร้ายเขาเขาอาจไม่ถึงเสียชีวิตก็นี่ก็เป็นบาปอย่างหนึ่งนะคะ ข้อที่2ศีลข้อ2นะคะ ไม่ลักทรัพย์เนาะ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ เราบอกหยิบแล้วไม่ได้บอกเจ้าของก็คือลักทรัพย์พวกเราเห็นด้วยไหมคะ ไม่ได้ลักนะแต่ขอยืมก่อนยืมแต่ไม่ได้บอกก็คือลักทรัพย์ในละเว้นนะคะบอกเขาซะหน่อยนะคะ ข้อ3เว้นจากการประพฤติผิดในกาม กามนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะถ้าไม่มีเรื่องกามมนุษย์ก็ไม่เกิดมา อันนี้เป็นศีลเนาะ เป็นศีลข้อ3เพราะฉะนั้น ถ้าเรารักษาศีลได้โลกนี้ก็จะปกติสุขศีลก็คือการปกติถ้าเราผิดศีลก็คือผิดความปกตินั่นเองนะคะ อะไร อย่าไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านนะคะอย่างนี้นะคะที่ไม่ใช่ของเรานะคะ ข้อ4ก็คือ เว้นจากการพูดเท็จโกหกพูดส่อเสียดก็ไม่ได้พูดหยาบคายก็ไม่ได้เพ้อเจ้อก็ไม่ได้พูดไปเรื่อย เพ้อเจ้อก็คือพูดไปเรื่อยก็ผิดศีลนะคะ โกหกเพ้อเจ้อสอดเสียดไปว่ากระทบกระแท่งกระทากเขา อย่างนี้ก็ผิดศีลข้อ5การดื่มสุรา สุราไม่รู้ว่าผิดศีลมากน้อยแค่ไหนถ้าดื่มนิดๆเขาบอกว่าเป็นยาถ้าดื่มเยอะๆจนผิดความปกติ อาจจะไปผิดศีลข้ออื่นสุรานี่สำคัญนะ ถ้าเราเมาแล้วเราก็สามารถไปผิดศีลข้ออื่นได้เหมือนกันเพราะว่าคุมสติไม่ได้ เราเคยได้ยินมาว่าจากงานทางโลก3สออันตรายนะคะที่ ครูบาอาจารย์ในงานทางโลกพี่แอ๋วเล่าให้ฟังสอแรกก็คือสุรานั่นแหละ เนาะ สอที่สอง อันนี้เสริมให้เนาะ สอที่สองก็คือสุภาพบุรุษสุภาพสตรี อันตราย ถ้าเราหลงในสุภาพบุรุษสุภาพสตรี หลงจนผิดศีลผิดปกติก็ผิดเหมือนกัน ตัวที่สาม สอตัวที่สามก็คือสตังค์ เงินเนี่ยนะคะ ถ้าเห็นเงินคนอื่นเป็นของเรา สมัยนี้ถ้าเราไม่โลภเราไม่โดนหลอกเพื่อนๆเห็นด้วยไหม เขาบอกว่าลงทุน500จะได้ 5,000 แรกๆอาจจะได้อยู่เนาะเขาก็นำเงินของเราไปลงทุน พอครั้งที่3นี่จะไม่ได้ละ เพราะเขาก็เรียกคืน เนาะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องระวังเนาะ เราจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข นอกจากศีลแล้ว เขาบอกว่าคนดีน่ะเพื่อนๆว่าจำเป็นต้องรวยไหม คนดีไม่จำเป็นต้องจนนะคะ พวกเราเห็นด้วยไหมคะ คนมีศีลคนปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้องจน เนาะ และคนสวยคนหล่อไม่จำเป็นต้องโง่เห็นด้วยไหมคะ อันนี้ไม่ใช่คำไม่สุภาพเนาะเป็นความจริง